สวัสดีจ้ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ตื่นขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวแนวอยู่แนวกินคือเก่าจ้ะ ทอดไข่ ทอดปลาทู เฮ็ดอยากเฮ็ดกิน ลุกแต่เช้าแต่เช้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ ทางหมู่บ้านสหกรณ์เนาะเพิ่นสิประชุม <coughs> ประชุมหลายๆเรื่องประชุมเงินปันผลของสหกรณ์รายได้ประชุมเงินปันผลต่อปีนะพี่น้อง <laughs> ยายนี่บ่ได้อยู่ <laughs> ลูกชายสิพาไปธุระปาปัง <laughs> ลูกชายลูกไผ่พาไปธุระปาปังพี่น้องจ้ะ ก็เลยให้หลานสาวไข่แทนเขาประชุมแทนเพิ่นว่าคันอยู่บ่ได้การหาคนแทนเลยว่าซั่น พอดีหลานสาวว่าง <laughs> ให้หลานสาวเขาแทนจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่เมย์คะ เสร็จยังลูก เสร็จยังคะ อ๋อพี่ใส่ชุดไหนไปก่อนก็ได้ค่ะโอเคนะคะ ใส่ชุดไหนไปก่อนน้องเขาตื่นตี
น้องอ่ะ
5ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นว่าป๊าป๊าจะพาไปเที่ยวตื่นเต้นตื่นตี 5ก่อนย่าอีกโอ้ย
ไหนอยู่ไหน
ออกไปโน่นไปยืนคอยละ
ยืนคอยกับใคร
นู่น ปู่ทวดอยู่ข้างนอก
ไหนอยู่ไหน
มันไปอยู่ริมรั้วหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้รถไอ้มดวิ่งมา
ไม่ใช่พา
โน่นโน่นมาแล้วมาแล้วมา <laughs> ใจพามันไป <laughs> ตื่นเต้นตื่นตั้งแต่ตี 5นน เออ
ตื่นแล้วเหรอครับ ชื่ออะไรอะทิ้ง
มันสกปรกเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนลูก
มาในบ้านมา
เข้ามาก่อนเร็ว
ครับ
เออ
อะไรนะ อะไรนะครับ เล่นน้ำ
เดี๋ยวได้ไป
มารอในบ้าน มารอในบ้านเลย
มารอก่อนค่ะ โอ้ยตื่นเต้นแห้ง หลานยายนี่ตื่นเต้นแห้งจะไปเที่ยว คนหูว่าพอคนสิพาไปเที่ยว ตื่นตั้งแต่ตี 5พุ่นพี่น้อง ก็เลยลุกแต่เช้าแต่เช้าล่ะยายนี่ก็ได้ ตื่นแต่เช้าคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวไปให้พ่อใหญ่ก่อนก่อนสิไปไสมาไส ก่อนสิไปหน้ามาหลัง เฮ็ดแนวกินกันพี่น้อง เฮ็ดแนวกินก่อน ป้อนข้าวลูกข้าวหลาน ก่อนสิไปหน้ามาหลัง ทอดปลาทูตัวใหญ่ๆ กับทอดไข่เนาะ อาหารประจำวันของลูกของหลานพี่น้อง พุ่น พ่อหมูอยู่พุ่น <coughs> อาหารประจำวัน ข้าวเจ้า นึ่งใส่ถ้วยฮ้อนๆ คือเก่าล่ะพี่น้องจ้า ตื่นแต่เช้าแต่เช้า ตี 3 ตี 4 คือเก่าล่ะพี่น้อง ทอดให้มันเหลืองๆ ก่อน กินแซ่บๆ กรอบๆ <laughs> ทอดปลาทูได้บัดนี้ ทอดปลาทูจักหน่อยก่อน เสียงพัดลมดูดอากาศพี่น้องเลยเสียงดัง ว่าไงคะ ว่าไงคะ ลงไปรอ ลงไปรอข้างล่างก่อนค่ะ ลงไปรอข้างล่างก่อนค่ะ รอข้างล่าง ย่ามัดผมให้ ตื่นขึ้นมาก็วุ่นวายทุกเช้าเลยค่ะ แป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวย่าไปถักเปียให้ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวย่าทอดปลาทูก่อนแป๊บหนึ่งลูก อุ้ยโอ้ แนวนี้แต่น้ำมันสิได้ใส่หมวกกันน็อกทอดปลา แตกกระเด็นทั้งสี่เตะ อุ้ย โอ้ ล้างเป็นนั่น เอ้าโอ้ยนอน ครับ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
ดูได้จ้ะ นี่อยู่ในสไล
เครื่องดูดอากาศจะดังแห้งแห้ง โดนแล้วมันไม่ดังแห้ง
ขอลงสไลเดอร์ก่อนนะ ใช่ ตอนนี้กำลังเล่นอยู่เนี่ย
เอาอย่าเดินพาน้องเดินบ่อยพี่เมย์พาน้องนั่งดีๆเดี๋ยวไอ้โทรศัพท์แม่หนูหล่นแตกนะเท่าไหร่นะหนูรู้ไหมราคาเท่าไหร่คะลูก
ไปดูข้างใน
มันจะหล่นแตก มาทางนี้ มานี่มานี่มานี่มานั่งตรงนี้มันที่มันสว่างไปนั่งไปทางมุมนั้นมันมุมมืดมันมุมมืดโอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 เออนี่มุมนี้มันสว่าง เออ
เฮ้ยเรา
เออ เออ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 
หนูมี
มันคุย
อันนี้ด้วย
เออ คุยกับคุณยายเหรอคุยกับคุณยายเหรออ่ะ
ไอ้ว่านเข้าไป้บ้านบอลแล้วเหรอ
โอ ยนะ
เฮ้ยอยู่ในเนี้ย
โทรศัพท์แม่นิ้งจะแตกมันราคาเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ราคา10,000 บาท
ไม่ใช่หมื่นพันค่ะ ป๊าป๊าหนูบอกว่า50,000เลย ป๊าป๊าโทรศัพท์ทำงานป๊าป๊าแม่นิ้ง เออ มันหยิบเครื่องใหม่มาเลยนะ
ดูใจอ่ะ
หยิบเครื่องใหญ่หยิบเครื่องใหม่มาเลยเนี่ย ราคา50,000เนี่ยป๊าป๊าซื้อเนี่ยเออ
เนี่ย
ถ้าหล่นแตกนี่เป็นเรื่องเลยนะลูกวางวางก่อนเออโอ้ยน้องเออ เออ <laughs> เออหนูปิดแล้วเหรอ
มา
เออ เอออ่ะ
เอามาให้พี่
โอ้ย วุ่นวายแน่จักหน้อยพี่น้อง
ไปหาแม่
ไปหาแม่นิ้งก่อน โอ้ยสิได้เอากับเขาวไปส่งให้พ่อใหญ่ก่อนปานว่าท่านได้แต่งตัวแต่งหยังอยู่พี่น้อง เท่านี้กันนะพี่น้องจ้า เอาของไปส่งแม่ใหญ่ก่อนพ่อใหญ่ก่อนเท่านี้ละจ้า สวัสดีค่ะฟ้าวมื้อนี้ฟ้าว <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ ขอบคุณล่วงหน้าที่มารับชมนะคะเด้อสวัสดีค่ะ